สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้นะครับ ได้มาเวียนนะครับ เพื่อนช่างนะครับหัวหน้าใหญ่ ช่างคอมนะครับ แห่ง YouTube สวัสดีครับพี่มนัส <coughs> สวัสดีครับพี่เหมืองสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่ช่างเหมืองผู้จัดการแห่งโรงงาน
เออเดี๋ยวมันจะมาให้มาชุ่น
คิงเทค <laughs> นี่พี่มนัสครับ
พอแล้วพอแล้ว
ช่องอะไรนะพี่นัท
อืม
ได้ได้ทุกอย่างเลย
ไม่ช่องช่องช่องยูทูบ
อ๋อ ไอ เอ็ม เอ็น Service
โอ้ยมันมันขายกู
ฮะ
เอ็ม เอ็น Service
เอ็ม เอ็น Service นะครับ ติดตามได้นะครับพี่มนัสอ่าสำหรับท่านที่ชมนะครับไปติดตามพี่นัทผมนะครับได้เลยนะครับ
เนี่ยป้ายอยู่นั่นไปถ่ายป้ายให้หน่อย
ถ่ายป้ายถ่ายถ่ายป้ายถ่ายป้ายโอ้คนติดตามนะครับเป็นนี่ครับ อ่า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  อ่า เอ็ม เอ็น Service นะครับพี่มนัสนะครับจากเก็บผ้านะแวะเวียนมาได้นะครับ พี่ก็ซ่อมคอมได้ทุกอย่างนะครับผม <coughs> ดูเห็นไหมครับพี่มนัสกำลังตั้งโปรแกรม นะครับ ตัวจาก
หมาอยู่
หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับ เอ่อตัวตัวไออะไรนะครับ
ไอ้ติดตะขอ
ติดตะขอนะครับเห็นไหมครับ
กระโปรงกระโปรงนักเรียน
ที่ทำไปวันก่อนนั้นมันมีปัญหาคือ ฝีเข็มบางตัวมันไม่ไม่ไม่จบไม่จบนะครับ ก็จะมาแก้ไข หมูหมูเลยครับสำหรับพี่มนัสหมูมาก <laughs> หมูมากนะครับ
หมู
อ่า เห็นไหมครับ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้นะครับพี่มนัสมีน้ำเย็นกินด้วย <laughs> เห็นไหมครับ
ได้ได้ ตอนเช้ามีน้ำเย็นๆตอน
ตอนเช้ามีน้ำเย็นนะครับมีกาแฟตอนเย็นมี
มีน้ำมีฟอง
น้ำมีฟองนะครับน้ำมีฟอง อ่าผมก็พูดปกตินะพี่นัทเห็นไหมแต่วันนั้นชัดเจนนะ
อืมชัดเจนเสียงเสียงพูดดังไง
นะครับพี่มนัสก็ ใช่ก็ซ่อมคอมนะครับ จากอุตสาหกรรมทุกรุ่นนะครับ นะครับ หลายหลายรุ่นนะครับ จากบาสจากบาสนะครับ มาเยี่ยมเยียนได้นะครับ พี่มนัสนะครับ ท่านชำนาญมากนะครับ ติดอันดับหนึ่งในห้านะครับ หรือว่าอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ของช่างซ่อมจักรหรือว่าช่างคอมนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ของประเทศไทย ผมว่าน่าจะไม่ใช่ประเทศไทยน่าจะทั้งโลกเลยแต่พี่นัทนี่จะอันดับหนึ่งแน่ๆนะครับ ถ้าเรื่องดัดแปลงเรื่อง modify พี่นัทนี่ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนรับประกันครับ พี่มนัสนะครับ แวะเวียนมาได้นะครับ อ่า อันนี้วาดโอเคแล้วพี่มนัส
อันนี้ test ตัวเดิมอยู่ว่ามัน
เออ
มันยังไง
ไอ้นี่เกี้ยไหม
เออ
เกี้ยโทรมาตาม
ไม่ไปอ่ะ
ไปให้เกี้ยง ไปจะ ไปเอาไปขาลูกโป้
ที่บ้านผมมีหลายตัวอยู่สองสามตัว
แต่บอยบอกมีสองตัวอยู่นครสวรรค์
อืมของผมก็มียูกิซี่ เอามากับพี่เหมือนกันสองตัวนะ
ตัวไหน
<laughs> สองตัวสีเทาอ่ะสุขุขายพี่สองพันพอ
ตัวตัวไหน
ไม่ต้องห้าหกพันอ่ะ
โอ้โหมันเฉียดชิวมากเลยอะดู
อย่างเงี้ยครับ
มันเบียด
อ่า
เนี่ยมันเบียดไหม
ครับสุดยอด
มันเบียดรูไปนิดหนึ่ง
เพิ่งลงใช่ไหมครับพี่ เพิ่งลงเพิ่งมาถึงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ผมก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยพี่มันเพิ่งมาถึงใช่ไหมเนี่ย หรือว่า
อืม
<laughs>
อืมอืม
เห็นไหมครับมาปรึกษาพี่เขาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คอมหลายๆตัวหลายๆรุ่นนะครับ
ติ๊กตั้งให้ติ๊กกันนะ
เหรอ อ่า
ได้ได้ได้ตั้ง
โอเคครับ เดี๋ยวน้องตั้งให้ ตัวนี้ไม่ยากหรอกได้สั้นเด็กๆ
ตั้งเอง
อ่าโอเคโอเคโอเคงั้นแค่นี้ขอแค่นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ